ยินดีต้อนรับสู่วัยชราอยากเล่า ช่องที่เรามานั่งคุยกันแบบสบายๆ เรื่องราวของชีวิตความสุขและบทเรียนดีๆ ที่ได้จากประสบการณ์จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยเกษียณ วัยทำงาน หรือแม้แต่วัยรุ่น เชื่อเถอะว่าเรื่องที่เราจะเล่าวันนี้ต้องมีสักอย่างที่คุณเก็บไปใช้ได้แน่นอน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง บทเรียนสำคัญจากคนวัยเจ็ดสิบที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ คนที่เคยคิดว่า โลกมันเปลี่ยนไปเร็วเกินไป แต่สุดท้ายกลับค้นพบวิธีอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข มาลองฟังกันว่าพวกเขาคิดยังไง และเราจะเรียนรู้อะไรได้จากเรื่องนี้บ้าง ไปกันเลยค่ะ การเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง บทเรียนจากคนวัยเจ็ดสิบ ที่คุณต้องรู้ ชีวิตเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์ การงาน สุขภาพ หรือแม้แต่ตัวตนของเราเอง การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เกิดขึ้นโดยที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่บางอย่าง เป็นผลมาจากการตัดสินใจของเราเอง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ความไม่แน่นอนนี้เอง ที่ทำให้หลายคนหวาดกลัว เพราะมนุษย์มักมีแนวโน้ม ที่จะยึดติดกับความคุ้นเคย และสิ่งที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย อย่างไรก็ตาม เมื่อเราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้สูงอายุที่ผ่านชีวิตมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี พวกเขากลับมองว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องที่ควรกลัว ตรงกันข้ามมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและปรับตัวให้ได้ หากเราลองพิจารณาชีวิตของพวกเขาอย่างลึกซึ้ง เราจะพบว่าแต่ละช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ยากลำบากหรือช่วงที่สวยงาม ล้วนมาพร้อมกับบทเรียนที่มีค่า บทเรียนที่สามารถช่วยให้เรามองการเปลี่ยนแปลงในมุมมองใหม่ และเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้เกิดจากการยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แต่เกิดจากการปรับตัวและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา ผู้สูงวัยหลายคนเคยผ่านเหตุการณ์ที่พลิกชีวิตของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่ทำให้ต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือแม้แต่ความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้นตามวัย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายังคงมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย คือการที่พวกเขาเลือกที่จะมองไปข้างหน้า และยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นด้วยทัศนคติที่เป็นบวก ในหนังสือเล่มนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของผู้สูงอายุ ที่มีประสบการณ์ชีวิตอันล้ำค่า พวกเขาจะแบ่งปันข้อคิดและบทเรียนที่ได้รับจากการเดินทางผ่านช่วงเวลาต่างๆของชีวิต คำแนะนำของพวกเขาจะช่วยให้คุณสามารถเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง และเติบโตจากมันอย่างมั่นคงและมีความสุข หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง และรู้สึกสับสนหรือหวาดกลัว หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นแสงสว่างที่ช่วยนำทางให้คุณมองเห็นคุณค่าของการเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ขอให้คุณพบแรงบันดาลใจ และความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับทุกช่วงเวลาของชีวิตด้วยความเข้มแข็งและความสุข การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติของชีวิต ตอนฉันอายุ ยี่สิบ ฉันคิดว่าฉันรู้ทุกอย่างฉันมีเป้าหมายชัดเจน และฉันเชื่อว่าถ้าฉันทำตามแผน ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ฉันต้องการ แต่เมื่อฉันอายุ สี่สิบ ฉันพบว่าชีวิตไม่ได้เป็นไปตามแผนเลยสักนิด ฉันต้องเผชิญกับความล้มเหลวสูญเสียงานที่รัก การหย่าร้างและต้องเริ่มต้นใหม่หลายครั้ง เมื่อลองย้อนกลับไป ฉันกลับรู้สึกขอบคุณทุกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพราะมันทำให้ฉันเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น มันสอนให้ฉันเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และที่สำคัญมันทำให้ฉันรู้ว่าแท้จริงแล้วความสุข ไม่ได้อยู่ที่การพยายามควบคุมชีวิตให้อยู่ในกรอบที่เราคิด แต่มันอยู่ที่การยอมรับและปรับตัวกับสิ่งที่เข้ามา หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนเติบโตมาพร้อมกับแนวคิดที่ว่า ถ้าพวกเขาทำทุกอย่างตามแผน ชีวิตจะเป็นไปตามที่ต้องการ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งเราพยายามอย่างหนักเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง และบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าแย่ที่สุด กลับกลายเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต ฉันเคยทำงานในบริษัทที่ฉันรักมาก ฉันทุ่มเทให้กับมันเต็มที่ ทำงานหนักเพื่อให้ตัวเองก้าวหน้า แต่วันหนึ่งบริษัทประสบปัญหาทางการเงิน และฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเลิกจ้าง มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก ฉันรู้สึกสูญเสียไม่มั่นใจในอนาคต และกลัวว่าฉันจะไม่มีวันกลับมายืนได้อีก แต่เมื่อเวลาผ่านไปฉันเริ่มมองเห็นมุมมองใหม่ ฉันได้ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ได้เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองแม้มันจะยาก แต่ฉันก็ได้เรียนรู้มากมายจากมัน และสุดท้ายฉันก็พบว่าการถูกเลิกจ้างในวันนั้น คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ ที่พาฉันไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สอง การสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครอยากเผชิญกับการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนที่รัก งานที่รัก หรือแม้แต่ตัวตนของตัวเองในบางช่วงของชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันได้เรียนรู้คือ ทุกการสูญเสียมักนำมาซึ่งบทเรียนที่สำคัญเสมอ ฉันเคยแต่งงานกับคนที่ฉันรักมาก เราสร้างอนาคตร่วมกัน วางแผนชีวิตไว้มากมาย แต่สุดท้ายชีวิตคู่ของเรากลับไม่เป็นไปตามที่หวัง เราทะเลาะกันบ่อยขึ้น มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน และสุดท้ายเราก็ตัดสินใจหย่าร้าง มันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวด ฉันรู้สึกเหมือนชีวิตพังทลาย ฉันตั้งคำถามกับตัวเองมากมายว่าฉันทำผิดตรงไหน หรือฉันควรทำอะไรให้ดีกว่านี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันเริ่มเข้าใจว่าบางครั้งคนเราก็เติบโตไปในทิศทางที่แตกต่างกัน และไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่ถูกสร้างมาให้คงอยู่ตลอดไป การหย่าร้างสอนให้ฉันเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น ฉันได้ใช้เวลากับตัวเองได้ค้นพบความสุขในแบบของตัวเอง และสุดท้ายฉันก็พบว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้แย่อย่างที่คิด ตราบใดที่เรารู้จักรักและดูแลตัวเอง สาม การปรับตัวคือกุญแจสำคัญของความสุข เมื่อเรายอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้ดีขึ้น ฉันเคยเป็นคนที่พยายามควบคุมทุกอย่างในชีวิต ฉันวางแผนทุกอย่างล่วงหน้าคิดทุกอย่างให้รอบคอบ แต่เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่หวัง ฉันก็รู้สึกผิดหวังและเครียดมาก แต่เมื่อฉันเริ่มเปลี่ยนมุมมอง ฉันพบว่าการปรับตัวและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น แทนที่จะกังวลเกี่ยวกับอนาคต ฉันเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด แทนที่จะกลัวความล้มเหลว ฉันเลือกที่จะมองมันเป็นบทเรียน และแทนที่จะยึดติดกับสิ่งที่เคยมี ฉันเลือกที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา สี่ การค้นหาความสุขที่แท้จริง สุดท้ายแล้วฉันพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการที่ชีวิตเป็นไปตามแผน แต่มันมาจากการที่เราสามารถยอมรับและปรับตัวกับสิ่งที่เข้ามาได้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีเงินมากมาย หรือการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่มันอยู่ที่การรู้จักพอใจในสิ่งที่มี อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ และใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม วันนี้ฉันอาจจะไม่ได้มีทุกอย่างตามที่เคยฝันไว้ แต่ฉันกลับมีความสุขมากกว่าที่เคย ฉันมีความสงบภายในฉันรู้จักปล่อยวาง และที่สำคัญฉันรู้ว่าชีวิตเป็นเรื่องของการเดินทาง ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเวลาไหนของชีวิต จงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดจบ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ ในท้ายที่สุดฉันได้เรียนรู้ว่าความสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่มันก็สามารถเป็นโอกาสในการเติบโตได้เช่นกัน ฉันไม่เคยลืมคู่ชีวิตของฉัน และเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของฉันเสมอ แต่ฉันเลือกที่จะเดินหน้าต่อไป และใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกคนต้องเผชิญกับความสูญเสียในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนรัก สูญเสียงานที่รัก หรือสิ่งที่เคยคุ้นเคย สิ่งสำคัญคือเราจะเลือกจัดการกับมันอย่างไร เราสามารถปล่อยให้ความเศร้าครอบงำเรา หรือเราจะใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองก้าวต่อไปและเติบโตขึ้น ฉันเลือกที่จะเดินหน้าต่อไป และฉันหวังว่าคุณจะทำเช่นเดียวกัน เพราะชีวิตยังคงมีความงดงามรอให้คุณค้นพบเสมอ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ